<coughs> สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาผมได้ไปเที่ยวแถวอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ นี่ชื่อร้านมวกเหล็กอินไซต์ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ เป็นร้านกาแฟ
<coughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ มวกเหล็กฮิลไซด์สเต็กสวนสวย เป็นร้านกาแฟ ก็ทำได้สวยงามมากๆวิวบรรยากาศสวยดี
ร้านมวกเหล็กฮิลไซค์เป็นทั้งร้านกาแฟเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็เป็น รีสอร์ทที่พักด้วยนะครับ3อย่างเลย วิวบรรยากาศสวยงามมากๆเลย พอดีผมขับรถผ่านมาแถวนี้เห็นมันวิวมันสวยดีก็เลย แวะจอดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสักหน่อย วิวบรรยากาศคล้ายๆกับแถวเขาค้อภูทับเบิกเลยครับ แบบสวยมันงามมากเลย บรรยากาศก็เย็นๆแบบหนาวๆเพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ด
ต้มยำ
เป็นร้านสเต็กด้วย มวกเหล็กสเต็กเฮาส์ เป็นทั้งร้านอาหารเป็นทั้งร้านกาแฟเป็นทั้งรีสอร์ทที่พักด้วยที่พักค้างคืนด้วย อันนี้เป็นเขาให้ทำให้ถ่ายรูป เดี๋ยวผมจะพาเดินดูวิว บรรยากาศภายในร้านเอาให้ทั่วเลยครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟเป็นจุด นั่งจิบกาแฟชมวิวไปด้วย บรรยากาศแบบชิลๆเลย อันนี้เป็นหุ่นเหล็ก ให้ถ่ายรูป มีนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปไปนั่งกินกาแฟ เยอะพอสมควรเลยวันนั้น อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับร้านนี้ อันนี้รถหรู เขาพาแฟนเขาไปเที่ยว
สเต็กสวนสวย
ตอนเมื่อกี้นี้ คล้ายๆกับเป็นรถปอร์เช่หรือรถอะไรไม่รู้ แบบเปิดประทุนไปเลย รถเปิดประทุน
โอ้โฮ
บรรยากาศภายในร้าน
เป็นกาแฟคั่วหนึ่ง
มวกเหล็กฮิลไซค์ สเต็กสวนสวย ผมว่าจะลงไปถ่าย รูปข้างล่างแต่มัน ไม่มีที่ลงเลยไม่รู้เขาลงทางไหนไม่รู้ เลยถ่ายได้ ข้างบนอย่างเดียว ข้างล่างก็วิวสวยนะครับข้างล่าง
วิวสวยมากๆ
มันจะมีร้านอาหารอยู่บน เนินเขาแล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆ ก็จะทำเป็นสวนหย่อมให้เราถ่ายรูป บรรยากาศดีน่าไปกินข้าวน่าไปนั่งจิบกาแฟมากๆเลย ใครที่มีโอกาสผ่านไปแถวนั้นก็อย่าลืมแวะร้านนี้นะครับ วิว
อื้อฮือ
หลักล้านเลยวิวสวยดี
สุดยอด
นี่คือ รถหรูที่ผมถ่ายเมื่อกี้นี้ เขาเรียกรถอะไรไม่รู้ นี่ บรรยากาศข้างล่างเนี่ย สวยดี แต่ผมหา ทางลง ไปถ่ายรูปไม่เจอก็เลยถ่ายเฉพาะข้างบนอย่างเดียว จะมีเป็นสะพาน ให้เราเดินไปถ่ายรูปอันนี้เป็น เอาไว้นั่งจิบกาแฟ นี่คือวิวด้านล่างครับ อันนี้หุ่นเหล็ก เขาทำมาไว้ให้เราถ่ายรูป ร้านกาแฟแบบนั่งชิลๆจิบกาแฟชมบรรยากาศ ชมวิว 360 องศา นี่คือวิวด้านล่างครับ สวยมาก คล้ายๆกับอยู่เมืองนอกเลย บรรยากาศคล้ายๆกับแถวเขาค้อภูทับเบิกเลย เหมือนกันเป๊ะเลย เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆเป็นสวนหย่อม เดี๋ยวจะซูมให้ดู อันนี้เป็นไอแมงมุม มันจะมีกองฟางให้เรานั่งเล่น บรรยากาศดีมากๆเลย นั่งจิบกาแฟไปแล้วก็มองดูวิวไป แบบชิลๆ บรรยากาศใช้ได้ อันนี้เป็นที่นั่ง เหมาะสำหรับพาแฟนไปนั่งจิบกาแฟไปนั่งกินข้าว เมื่อช่วงวันหยุด